โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ด rov เก้า skin นะครับ อืม ก็อาจจะมีบางโค้ดที่ผมใส่แล้วนะครับ หรือว่า ผมอาจจะยังไม่ได้ใส่นะ โอเคมา กดเข้ามาที่กิจกรรมเลย โอเคครับ แล้วก็กดที่ประกาศเกม จากนั้นก็แลกไอเทม นะครับกดแลกเลย มา โค้ดพวกนี้ผมอาจจะใส่แล้วหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ใส่นะครับ มา มาดูโค้ดกันเลยนี่ โค้ดอยู่นี่ครับ โค้ดพวกนี้ผมเอามาจาก เอ บี Gaming นะ เห็นพี่เขาลงนะ โอเคมา โค้ดที่หนึ่งครับ กดเลย หนึ่ง สอง สาม โอเค แลกโค้ดสำเร็จครับ โค้ดที่สอง โค้ดที่สามก็ไม่รู้นะ โอเคมา ต่อเลย ผมคิดว่าโค้ดเนี่ย ผมใส่ไปแล้วนะ โอเค คัดลอกมา ใส่ลงต่อนะ โอเค นี่ใส่ไปแล้ว คัดลอก โอเค นี่อย่างที่คิดเลย ก็ขอขอบคุณเครดิตจาก เอ บี Gaming นะครับ ที่อุตส่าห์ทำคลิปลงนะ ผมก็ไปเอามาจากเขาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มาต่อเลย โอเค เขาบอกว่ารับ skin ฟรีเก้าตัวเลยนะ ก็ถือว่าจ้าบมาก โอเค ต่อเลย โอเค วันนี้ผมก็คงจะ สบายใจมากๆเลยนะ นี่ก็ละยาวเลย โอเคครับ สวย คลิปนี้ คลิปวิดีโอนี้ นะครับ ผมขอสักสิบไลค์ได้ไหม ขอสักสิบไลค์เพื่อแบบไปหา เขาเรียกว่าอะไร ลิงก์แบบนี้มาอีกนะ ขอได้ไหม ขอสักสิบไลค์ โอเคครับผมก็ใส่โค้ดหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดพวกนี้ไว้ใหม่นะครับ โอเคมา มาดูกันเลย นี่รับมาแล้ว โอเค นี่ครับผม โค้ดก็จะมีตามนี้ ว้าท่าวาร์ป ลูกแก้ว เอฟเฟกต์วาร์ป เอาวิ่ง ไม่เห็นจะมีเหมือนที่ B เอ บี Gaming บอกเลย แจกฟรี skin เก้าตัวนะ เขาบอกแบบเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไม่เห็นเก้าตัวเลยนะ โหเสียใจอ่ะ โอเค ก็ถือว่าแจกโค้ดเพิ่มเติมแล้วกันครับผม อืม โอเค กดรับทั้งหมดเลย ก็ถือว่าสำหรับโค้ดพวกนี้ถึงแม้จะไม่ได้ฮีโร่ถาวรนะ ก็อย่างน้อยเราก็ยังได้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไร อย่างน้อยเราก็ได้คลิปนะ อืม <laughs> ละเล่นละเล่น อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ถึงแม้เราจะแบบได้ของไม่ดีนะ แต่ก็คิดง่ายๆนะ ถือว่าเราเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะ อะไรเด้งอ่ะ ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเด้งเลยนะ มาดูกัน มามาลุ้น โอ้ได้เจนตัวนี้โลกอีกสักครั้งนึงแบบไม่เปิดตาดูนะ หนึ่ง สอง สาม ผมปิดตาอยู่นะ จังหวะนี้เพื่อลุ้นนะครับ ได้เลยเอ่ย โถ เกลือ เกลือแดก อืม โอเค เปิด ได้ห้า ห้าร้อย ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอเค เนี่ยตาอัญเชิญพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้แลกนะ ผมยังไม่รู้นะว่าผมจะแลกตัวไหน เนี่ย สนใจเทลมากเลย แต่ skin พวกนี้ก็น่าจะราคาแพงกันหมดแหละนะ เราแบบมีตัวก่อนเดี๋ยวค่อยแลกนะ ก็ยังแบบเลือกยากอยู่ ถ้าสมมติไอ้ลดแปดสิบเนี่ย เป็นเทลนะ ก็น่าจะซื้อเทลอะ แต่อันนี้มันเป็นพวกโจ๊กเกอร์อะ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะเลือกเป็นอะไรนะครับ โจ๊กเกอร์ เอลสุ อย่างเงี้ย อืม ก็เป็นแบบตัวที่แบบผมก็ไม่ค่อยได้เล่น